สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปวันนี้จะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มตัว C เคิร์ฟ C สะบัดให้เพื่อนๆชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เริ่มตัดผมตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ ตัดผมเสียออกให้ได้มากที่สุดนะคะ ลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างนะคะ เมื่อทำการตัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วนะคะ กิ๊กก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวก หมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ สามถึงห้า นาทีเคสนี้นะคะ ปลายผมเคยผ่านการยืดดัดกับกิ๊กมาแล้วนะคะ กิ๊กก็จะทำการนะคะ นวดบำรุงด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่แล้วล้างออกนะคะ การเลือกลงรองพื้นนะคะ ถ้าผมอ่อนแอมากๆนะคะ สามารถลงรองพื้นด้วยทรีทเมนต์โดยไม่ต้องล้างออกได้เลยนะคะ แต่ถ้าผมลูกค้าแข็งแรงมากๆ หรืออยู่ในระดับปานกลาง สามารถล้างออกหรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะในน้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่สามบวก มีตัวบำรุงเคราตินอยู่ในน้ำยาอยู่แล้วนะคะ เคสนี้ค่ะ กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของเชฟวี่สูตรแข็งแรง เราจะลงน้ำยาในส่วนที่ผมที่แข็งแรงก่อนนะคะ ลงทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นก็มาลงที่ปลายผมต่อ อาจจะต้องปรับเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรปานกลางนะคะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นเสร็จแล้วก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ ล้างผมให้สะอาดและทำการเป่าผมให้แห้ง รีดโคนผมให้ตรง เก็บปลายไว้เพื่อม้วนลอนนะคะ ขั้นตอนการม้วนลอน นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่น จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อน หวีให้เรียบ ดึงให้ตึง ม้วนให้ขึ้นเงาค่ะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ เบอร์ สิบหก สิบสี่ แล้วก็ สิบแปด ค่ะ การเลือกใช้แกนนะคะ ผมเส้นเล็กให้ใช้แกนเบอร์เล็ก ผมเส้นใหญ่ให้ใช้แกนเบอร์ใหญ่ ลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การเช็คความยืดหยุ่นของช่างนะคะ น้ำยาของสามบวกและเชฟวี่สามารถยืดตรงถาวรได้ สามารถดัดดิจิตอลได้ สามารถดัดแบบไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช่การดัดเย็นได้นะคะ กลิ่นหอมไม่เหม็นเคมี สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการม้วนลอนกันเลยค่ะ เมื่อทำการม้วนลอนเสร็จแล้วนะคะ ปลายผมกิ๊กใช้น้ำยาสูตรปานกลาง เราจะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเดินไฟ สามสิบ นาที เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิท แล้วสามารถนำแกนออกได้เลยค่ะ หลังจากที่เอาแกนออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมารีดลบรอยเก็บงานอีกรอบนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนม้วนลอนเนี้ยบแล้วไม่จำเป็นจะต้องลบรอยก็ได้นะคะ ของกิ๊กไม่ได้ลบลงน้ำยากกเลยค่ะ เคสนี้กิ๊กใช้น้ำยากกน้ำของสามบวกนะคะ ฉีดตั้งแต่โคนจรดปลายเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ สิบห้า นาที เมื่อลงน้ำยากกครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาเป่าผมได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ